ปุ่มกดอัจฉริยะอเนกประสงค์จาก elgato มาเป็นรุ่นใหม่อีกแล้วกับ Stream Deck ในรุ่น Scissor Key ครับสำหรับเจ้า Stream Deck ตัวนี้เพิ่มคุณสมบัติความกดมันมาใส่ไว้ในตัว Stream Deck แบบปกติแล้วที่เรากดเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มยางนะไอ้ปุ่มยางเนี่ยเวลากดมันจะไม่ค่อยมัน แล้วบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ตอนกดอย่างตัว Stream Deck Plus ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำใน live stream นะครับแต่สำหรับวันนี้เขาปรับเปลี่ยนตัวสวิตช์ใหม่เป็น scissor โลหะไขว้กันนะอยู่ด้านในพร้อมกับ feeling ในการกดแบบ 2 จังหวะก็คือ tactile เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับและคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นก็คือใช้วัสดุ BIOMASS ซึ่งสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติช่วงนี้มาแรงใช่ไหมฮะกระแสรักโลกต่างๆ อันนี้น่าสนใจมากเพราะใช้ BIOMASS เนี่ยมากถึง 95% นะถือว่าน่าสนใจดีส่วนราคาอยู่ที่ 6,090 บาทนะครับสำหรับหน้ากล่องเรามาดูของตัว Stream Deck กันนะฮะเป็น Stream Deck Scissor Key และมีโลโก้ elgato อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ ไล่มาด้านล่างก็จะเจอกับตัว Stream Deck เนาะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 15 ปุ่มนะครับตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะครับมีในรูปแบบ 9 ปุ่มให้เลือกหากันด้วยนะครับส่วนด้านล่างนี่ระบุไว้เลยว่าเป็นพลาสติกจากชีวภาพนะครับส่วนด้านล่างก็จะระบุมาไว้ว่าเป็น Streamline Your Workflow หรือว่าง่ายๆก็คือทำให้การใช้งานในแต่ละวันของคุณนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างก็จะมีนี่ระบุไว้ Stream Deck อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นฟังก์ชันที่บอกไว้เลยนะครับว่าไอตัวปุ่มกดกี่ปุ่มการใช้งานแบบไหนอย่างไร แล้วก็packaging ด้านในมีอะไรกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นตัววัสดุนี่ Scissor Key ที่บอกนะครับเป็นไขว้กันแบบนี้ใช่ไหม ก็จะกดได้มันมากขึ้นแล้วก็มีสเปคต่างๆ ระบุไว้เพียบ detail อื่นๆใดๆยังคงคล้ายคลึงกับ Stream Deck ที่เราเคยรีวิวกันไปในหลาย ๆ ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูfeeling การใช้งานดูกันนะว่าเป็นอย่างไร อู้ น้ำหนักดีน้ำหนักดี นี่คือตัว Stream Deck 15 ปุ่มยังไม่ได้เสียบสายมันก็เลยจะยังไม่ได้เห็นตัวอะไรขึ้นมาโชว์นะครับ พร้อมกับตัวกล่องแพ็กเกจก็จะมาในลักษณะนี้ มีอะไรด้านในบ้างมีสาย elgato ที่เป็นหัว L Type C เป็น USB 2.0 1 เส้นนะครับ ซึ่งสายก็จะเป็นสายยางธรรมดาไม่ได้เป็นสายถักทออะไรมานะครับ เป็นสายยางแบบนี้ ซึ่งความยาวที่ให้มาอยู่ที่ 150 เซนติเมตรนะครับ หรือ 1.5 เมตรนั่นเอง ก็เพียงพอกับการใช้งานต่อคอมพิวเตอร์กันได้เลยเนาะ นอกเหนือจากนี้มีอะไรมาอีกในแพ็กเกจก็จะเป็น Safety Information 1 เล่มตรงนี้ แล้วก็เป็น Quick Start Guide อื่นๆใดๆเพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Stream Deck ก่อนเลยนะครับ การใช้งานต่างๆ แต่ส่วนตัวนั้นผมก็ใช้มานานแล้ว ก็พอมีความชำนาญอยู่บ้างสำหรับฟังก์ชันในการใช้งานของมันเนี่ยก็ต้องบอกกันก่อนว่าตัวผมเองนั้นใช้หลักๆก็คือ 3 แบบ 1 ก็คือใช้สำหรับ live stream ก็คือเป็น soundboard 2 ก็คือใช้พวกเปิดโปรแกรม ส่วน 3 ก็คือใช้สลับ live stream นะครับก็หน้าจอ 1 2 3 4 เป็น scene 1 2 3 4 อะไรแบบนี้นี่คือฟังก์ชันแค่ 1% ของมัน จริงๆ ฟังก์ชันของเจ้า Stream Deck หรือ Stream Deck ตัวนี้นะครับทำได้อีกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน 3D นะครับใช้เป็นคีย์ลงคีย์ลัดต่างๆ การเทรดหุ้น zoom in zoom out ในการดูหุ้นต่างๆ photo booth เช่นบูธถ่ายภาพก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ soundboard DJ ที่ผมใช้เป็นประจำ และอื่นๆ อีกเพียบ ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่ใช้เฉพาะเจาะจงนะ การใช้งานอย่างเช่นเอาพวก short key เอาพวกอีโมจิมาใส่ บางทีเราจะพิมพ์ประโยคยาวๆ เช่นขอบคุณครับ หรือบางทีเราตอบแชทใน Facebook เช่นว่าสวัสดีครับอยู่กับ ADBIG อย่างเงี้ยแล้วกดทีเดียวมันก็จะเป็นประโยคนั้นมาได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง set up ให้ดูกันด้วย ซึ่งนี่คือคุณสมบัติของมันโดยคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาเจาะดูกันดีกว่า และเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาของเขาแบบใกล้ๆกันก่อน นี่หน้าตาของเขานะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Stream Deck Plus เนี่ย ตัวผิวสัมผัสอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ต่างกัน แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยคือ feeling การกดปุ่ม เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบกันระหว่างเสียงปุ่มการกดแบบเก่านะที่เป็น rubber กับแบบใหม่ที่เป็น scissor นะมาลองฟังดู อันนี้เป็น rubber ก่อนนะ เดี๋ยวมาลอง scissor เห็นไหมฮะ ได้ยินไหมฮะ ความแตกต่างของเสียง นอกจาก feeling ในการกดที่ดีขึ้น เสียงก็ดีขึ้นด้วย อันนี้ยอมรับว่าใครติดเรื่องของ feeling อะเนอะอย่างเช่นเราใช้คีย์บอร์ด mechanical จาก rubber dome มา เรากลับไปใช้เราก็จะรู้สึกแบบ เอ๊ะ อะไรยีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้น feeling เนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนสำหรับคนที่ใช้บ่อยๆ หรือคนที่เสพติดเรื่องของ feeling นะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่พัฒนามาก็คือเรื่องของวัสดุเนี่ยที่ใช้วัสดุ BIOMASS ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้น่าสนใจมากตรงที่สามารถใส่ขายึดของตัวกล้องนะครับ ขามาตรฐานยึดของตัวกล้องได้ แล้วก็ USB เนี่ยเขาจะไปเสียบตรงด้านข้างตรงนี้ข้างในนี้แทนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลาเสียบมันจะอยู่ทรงนี้ นี่ข้อดีคือมันจะ secure มากขึ้น แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้ากระชากตัวพอร์ตก็จะอาจจะพังง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า USB มันหลุดง่ายขึ้นเนาะแต่ผมว่าออกแบบแบบนี้ดีนะครับ เนื่องจากบางทีจะได้ไม่เผลอลงเผลอหลุดนะครับ แบบนี้แน่นหนากว่า แล้วก็รูปแบบการใช้งานเนี่ยเวลาที่เสียบเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอาสายร้อยออกด้านข้างก็ได้ หรือด้านหลังก็ได้ตามแต่ที่เราชอบใจเนี่ยสาย ร้อยออกมาแบบนี้ได้เลย ชึบ มีโลโก้ elgato อยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมลอกตรงนี้ด้วย มันจะได้ไปหนึบกับโต๊ะนะ ถ้าใครที่ใช้โต๊ะผืนที่เป็นเรียบๆนะครับ เสียบสาย ซึ่งสายเนี่ย Type C ใครที่ไม่มี Type C เนี่ยร้องจากแน่นอนคุณก็ต้องหา hub มาหรือหัวแปลงมาใช้จะแตกต่างจากตัวดั้งเดิมที่เป็น Type A อันนี้ของเก่าของเก่าเป็น Type A ของใหม่เป็น Type C นะครับ แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผมเห็นด้วยที่เปลี่ยนเป็น Type C เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานใหม่แล้ว อ่ะมาลองเสียบดูกัน พอเสียบเสร็จปั๊บดูสิจะเด้งมาเป็นอะไร ก็จะเด้งมาเป็นค่า default นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนาะมาจากโรงงานเลย ก็หลักๆ ก็จะเป็นแอปที่เขาใส่มาให้นะครับ พวกแอป Chrome Edge Firefox นะครับ Paint ต่างๆ ก็เวลากดตรงนี้แอปก็จะเด้งขึ้นมาเลย หรือถัดมาเป็นลิงก์นะฮะลิงก์พวกเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็จะมีใส่มาให้ YouTube elgato Corsair Twitch ต่างๆ ถัดมาก็จะเป็น Short นะครับ Short ก็คือน่าจะเป็นการ capture หน้าจออ่ะจริงด้วย เป็นการ capture หน้าจอนะครับ เป็น short key แล้วก็คำแนะนำนะครับ รวมถึงอีโมจิตัวนี้อันนี้ดีอีโมจิเราสามารถใส่เป็นอีโมจิอันเดียว หรืออีโมจิเป็นต่อๆกัน 4-5 อันก็ได้นะครับ เวลาที่เราพิมพ์มันก็จะง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปหาอีโมจิใครที่ทำโซเชียลน่าจะชอบ ถัดมาก็จะเป็นเดสก์ท็อป เดสก์ท็อปก็คือเข้าไปสู่หน้าเดสก์ท็อปนั่นเอง กดตรงนี้ก็จะเข้าหน้าเดสก์ท็อปเลย แล้วก็เพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็เดี๋ยวไปลองใช้จริงดูกันว่ามันจะเฟี้ยวเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่า แต่บอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนคือ feeling ในการกดนี่มันขึ้นเยอะ เดี๋ยวลองเอามาใช้ดูใน live stream ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นเราไปดูในซอฟต์แวร์กันก่อนครับ แล้วมาสอน setup กันนะครับ ตอนนี้อยู่ในโปรแกรม Stream Deck หรือ Stream Deck ก็แล้วแต่จะเรียกกันเนาะ เข้ามาที่มุมด้านซ้ายบนคุณก็จะเจอกับ device นะครับ ซึ่งผมเคยเชื่อมต่อ Scimitar Elite กับ Stream Deck Plus เอาไว้นะ แล้วก็เพิ่งเชื่อมต่อใหม่ตัวนี้มันมองเห็นเป็น Stream Deck 74 ไว้เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวพอเข้ามาสู่การ control เนี่ย มันก็จะเข้าสู่แอปที่เมื่อกี้ผมบอกไปอะนะ แอปที่เขาลงเอาไว้ ตัวนี้มันก็จะเป็นแอปต่างๆ ที่เป็น default จากโรงงานมา เวลาที่เราเอาตัวนี้มาใส่ไว้เนี่ย เราสามารถกดยกตัวอย่างเช่น Edge นะ กดไป1ทีปุ๊บ ตัว Edge ก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ หรือตัว File Explorer จิ้มไป1ที File Explorer ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือค่า default สามารถตั้งได้ตามแต่ชอบใจเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้สบายๆเลยเนี่ยเห็นไหม เพิ่มเสียงลดเสียงก็จะมาแล้ว กดแช่ได้ กดแช่ลดเสียง เพิ่มเสียงสะดวกเลยนะครับ หรือเมื่อกี้ผมชอบมากเลยฟังก์ชันหนึ่งที่อย่างตัวผมทำเพจใช่ไหมฮะ ตอบคอมเมนต์บางทีเราอยากจะตอบคอมเมนต์การลง Windows บางคนถามว่าพี่ลง Windows ยังไง หรือบางคนถามว่าพี่วิธีการแก้ปัญหาคอมทำยังไง เราก็สามารถพิมพ์เป็นประโยคที่เราใช้ตอบบ่อยๆได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะลง Windows ให้ดูลิงก์นี้นะครับ ถ้า จะลง Windows ให้ดู ลิงก์นี้แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็คือการเอาเนี่ยหัวข้อ System ที่เป็น Text มาวางไว้ในช่องนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลย แบบนี้แค่นั้นเอง ส่วนหัวข้อเราก็ตั้งเอาไว้ว่าเป็น Windows แล้วกันเป็น Win อย่างนี้ WIN ปุ๊บ แค่นี้คือจบเลย สะดวกมาก เวลาที่เราอยากจะ reply กับลูกเพจเนี่ย สมมติว่านี่คือช่องแชทใช่ไหมเราก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ปุ๊บฮะ ปึ๊บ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 มาเลยสะดวกสุดก็ไม่ต้องคอยพิมพ์ประโยคยาวๆอีกต่อไป อันนี้ง่ายมาก แล้วก็ยังทำได้อีกหลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่น Multi Action นะครับ มี Navigation ก็คือนำทาง มี Soundboard ก็คือเรื่องของเสียง เสียงพวกนักคอมนะฮะ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ Soundboard ที่เป็นปุ่ม DJ ก็เอามาใส่ได้นะครับ รวมถึง Stream Deck ที่สามารถปรับต่างๆ เป็น Timer Brightness Sleep Action Bar ต่างๆ ได้เนี่ยมีเว็บไซต์มี Hotkey นะฮะ ทั้ง Hotkey Switch แล้วก็ Hotkey Open พวกโปรแกรม Open Application Close Text Multimedia รวมถึงคุม Stream OBS ปรับ Volume แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมี Marketplace ตรงนี้ให้เราเข้าไปดาวน์โหลด Plugin เสริมเพิ่มเติมมากันได้สำหรับคนที่อยากจะปรับเจ้า Stream Deck Scissor Key ตัวนี้ตามแต่รูปแบบที่คุณใช้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็หลายรูปแบบการใช้งานใช่ไหมแต่สำหรับตัวผมการใช้งานก็จะเป็นการใช้งาน live stream กับตอบเพจซะเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้ครับมีประโยชน์มากเลย ถ้าเพื่อนๆมองหาอุปกรณ์แบบที่ชาญฉลาดสักตัวหนึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้ช่วยได้จริงๆนะครับ มีคำสั่งอีกเพียบให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันอย่างเว็บไซต์เนาะเว็บที่เราเข้าบ่อยๆ สมมุติเราเป็นคนทำเพจใช่ไหม URL เข้า Facebook บางทีไปเช็คเพจเข้า facebook.com แบบนี้อ่ะปุ๊บเบราว์เซอร์เป็น FB อย่างเงี้ยแล้วเรา assign ไว้ด้านบนก็กดตึ้งก็จะเด้ง Facebook ขึ้นมาแบบนี้เลย คนทำเพจคนทำโซเชียลก็จะชื่นชอบกันแน่นอนนะครับ หรือบางทีเราอยากจะ assign แบบอันเดียว แล้วทำเป็น multi action แบบนี้ก็ทำได้นะครับ เช่นบางทีเราอยากจะให้ใส่เทคประโยคนึง เพิ่มด้วยการเปิดหน้าเว็บหน้าโปรแกรมประโยคนึง ต่อด้วยการ record วิดีโอผ่าน OBS อันนึงนะครับ อันนี้สามารถทำต่อเนื่องกันได้ โดยการใช้หัวข้อด้านบนตรงนี้ก็คือ multi action ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยล่ะ เรียกว่ามีประโยชน์มากๆ ไปจัดหากันได้นะสำหรับเจ้า Stream Deck Scissor Key ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วไป หรือ Corsair Official Store นะครับ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะชอบอีโมจิตรงนี้มาก ๆ เลยบางทีเราคุยกับเพื่อนนะแล้วเราอยากจะพิมพ์อะไรบางอย่างที่บางทีมา อย่างเงี้ย ทำมีมทำอะไรแบบนี้โพสต์ลงโซเชียลสะดวกสุดเลย บางทีเราอยากจะพิมพ์มากกว่า 1คำอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาตัวอีโมจิอ่ะแล้วก็ assign ไว้เลยเป็น3อีโมจิ4อีโมจิ5อีโมจิต่างๆ เจ๋งดีแล้วก็กดเรียกอีโมจิคีย์บอร์ดได้ด้วย แจ๋วแจ๋วแจ๋วอันนี้ก็จะเรียกใช้ GIF ต่างๆได้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ 6,190 รับรองชีวิตคุณจะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนละจ้ากับเจ้า Stream Deck Scissor Key ตัวนี้แถมกดลั่นมากกว่าเดิมด้วยนะ feeling การใช้งานก็จะดีขึ้นด้วยครับ